เออ
มีความสุขความเจริญ
เออขอให้มีความสุขว่าซั่นว่า
โอ้ยว่า
บ่แม่นบ่ขอให้สุขเด้อขอให้มีความ
จักสิว่าจังได
จ้าถูกวันนี้
สุข
ล่ะเนาะอืม
แม่บอกไปร่อนก็ได้ย่าซะนั่นซ่ากระโดดมึงก็ได้
อืมไปหาเสือ
โอ้ยมัน
อืม
นุ่งอยู่
ออกแขวาง
หานุ่งเสือนุ่งผ้าให้มัน
เลยบริษัท
ไป
อุ่น เออ
เออ
อากาศเย็นเนาะ
ขอให้สุขีสุขขังและสุขลังสุขลูเจ้าหะละ
อีเมสิโซ่ล่างเด้อปีใหม่ ทำตัวดีๆเพิ่นว่า
เออ
อยู่ดีมีแห้ง
บอกว่าเพิ่นว่าละแม่ว่าละเมื่อกี้นี่นะ
เออแม่ว่านี่ล่ะเออ
เออ อย่าว่าเพิ่นว่าไหม
จังไดล่ะสงกรานต์ยังมา
อืม
อืม หาตุ่มผ้าตุ่มแพนอนพักผ่อน อืมอืมจักอยู่ดอกจ้า
อืม
หาหิบนอน ยากินบ่มีบ่กินยานี่ติบ่ได้ก็นอนเลย
มันไม่ได้ก็ไปซื้อ
เออสิมีอีหยังเดียวนี่
ไปซื้อยาเสือ
เดี๋ยวอีเบสิไปอันนั้นให้อยู่
ยาธาตุน้ำแดงให้มันกิน
อืมยังว่าหั่นล่ะต้องตั้งใจนอน
อืม ไม่กล้าพูด เนาะมันสิใจไว้
อย่าให้เฮ็ดจังได
บ่เว้าตัวมันก็บ่เป็นหยังเว้ามัน
ปีใหม่แล้ว ตั้งใจ
ใจฮ้อนมันก็บ่มันใจเย็นลงแล้วเสือเลยดีเออมันใจฮ้อนอยู่
ตั้งใจบ่เป็นหยัง
เออนะ
คุณครูบาอาจารย์เพิ่นก็ปกปักรักษาอยู่หั่นล่ะ
ผัวกูปวดเงินเลย เมียเมียไปทำความสะอาด
บ่เป็นหยังดอก
เมียเอ่ยทำความสะอาดที่หนูไม่จะเล่า
นอนตุ้มผ้าซะ อืม
เอ๊ะ
อืมเอาผ้าตุ้มอืม
พ่อมีตังค์ไหมพ่อมีเศษตังค์ไหม
เอาหยัง
นั่นก็ไปหาหมอตัว
เอาเราขวดเนาะเพื่อมีเงินหาเงินซิปไปเก็บมาปีเด้อ
ตั้งใจก็ยังว่าตั้งใจ
หาปูเต่ามีปูเต่าบอก
อืม
ที่กวนขยะ
เบิ่งดูด้ามเสียมถ้าได้อยู่หลังรถน่ะ
โอ้บ่ไปกัน
ด้ามเสียมไม่น่ะ
นอน
พอดีมือเจ้าอยู่บ่
เฮ็ดบ่ให้สบายใจหลายปีใหม่ให้อืมแม่อยู่ไกลกันยังไปมาหากันยาก
ก็น้ำลาย
เอออ่าอยู่ดีไม่แห้งนอนซะ
ปลาคำยาวๆเออ อ๋อมา
เสร็จ
จ้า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 เอา
มามาสิไว้พรให้มาเสียงไผเลยนี่
เอา เมียอันบอกกูไม่นอน
สวัสดีจ้าเอาไปแล้ว
เอาก็บอกว่าเป็นให้เน่าแล้วก็ไปเลย
โอ้ยมาทานในว่างยังซ้ำ
อันนี้
แต่ว่าเป็นให้เน่า
ค่าช่องผ้าจานนึงเท่าไหร่เพิ่มหาเป็นค่า
ไป
ค่าค่า
นมัสการครับ